สวัสดีครับพบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผม กับช่วงรีวิวเกมโปรนะครับผมก็เป็นเกมที่ผมที่จะเอาพื้นฐานนะครับผมมา มาอธิบายนะครับผมกับให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าอ่ะหมากของแต่ละโปรเนี่ยเดินตามพื้นฐานกันยังไงบ้าง อ่าต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะไม่ได้ เหมือนกับความคิดของโปรนะครับแต่ด้วย ใช้ด้วยความอ่า ความคิดของผมเองนะครับผมอันนี้ผมต้องย้ำก่อนนะ <laughs> ไม่มีการคอมเมนต์จากเกมโปรมาก่อนหรือใครมาก่อนนะครับผมก็เป็นการพูดด้วยตัวผมเองนั่นแหละบ้านๆเลยสไตล์บ้านๆนะครับมาดูเกมโปรแบบสไตล์บ้านๆกันนะครับผมอาจจะถูกหรือผิดก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมจะยึดหลักในการพื้นฐานนะครับในการเล่นของเกมโปรนั่นเองนะครับผมโอเคครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะมารับชมเกมโปรนะครับผมมีคอร์สมาแนะนำเลยครับผมผมก็จะใช้ตามพื้นฐานนี้เลยนะครับผมของเกมโปรเลยนะครับผมก็ ตอนนี้ใครรู้ตัวว่าตัวเองพื้นฐานไม่แน่นนะครับใครรู้ตัวเองว่าเออตัวเองขาดอะไรบางอย่างแล้วตัวเอง ใครรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีความตั้งใจและอยากจะพัฒนาฝีมือที่สูงขึ้นนะครับผมแนะนำสามชุดนี้เลยครับประกอบด้วยชุดที่หนึ่งครับเรื่องของการเปิดเกมชุดที่สองเรื่องของรูปร่างและชุดที่สามเรื่องของกลยุทธ์นะครับผม ก็ ผมกล้าการันตีเลยครับได้สามชุดนี้ไปถ้าทำความเข้าใจจริงจังนะครับผมสามารถไปสู่ระดับดั้ง ได้แน่นอนนะครับแล้วก็อยากเป็นไฮดั้งได้แน่นอนเลยนะครับไฮดั้งมีสามชุดนี้แน่นอนนะครับผม ด้วยโดยพื้นฐานโดยพื้นฐานเนี่ยทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วเมื่อไหร่ฐานที่เราแน่นฐานที่เรามั่นคงนะครับเราก็จะต่อยอดที่สูงที่สูงขึ้นได้ถูกไหมครับ นะครับผมอันนึงก็จะเป็นมาต่อเนื่องจากโจสกินะครับผมประกอบด้วยรูปที่หนึ่งรูปที่สิบหกนะครับผมก็อันนี้จะ ละเอียดมากนะครับจะบอกว่าทั้งมุมนี้เป็นสีดำตรงนี้มุมนี้เป็นสีดำเมื่อเราจบโจสกิแล้วเราควรทำอะไรต่อแล้วมีหมากบุกแบบไหนนะครับผมอันนี้จะอ้างอิงกับรูปปัจจุบันนะครับผมเป็นหลักเลยนะครับ ตามกติกาครับอยากได้อันไหนนะครับแคปหน้านั้นแล้วทางส่งมาทางลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผมหรือทางที่แชทส่วนตัวผมก็ได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูเกมโปรกันเลยดีกว่านะครับเกมนี้ที่ผมเลือกเกมนี้มานะครับผมเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะ ไปในทางพื้นฐานนะครับผมที่ค่อนข้างง่ายเลย ในพื้นฐานก็แบบนั้นเลยครับที่ตามชุดหนึ่งถึงถึงชุดสองชุดหนึ่ง สองและสามเลยนะครับแบบนั้นเลยนั่นเองนะครับ โอเคอย่ามาดูเกมโปรกันละกันนะครับว่าเขาจะ ในด้านพื้นฐานยังไงอันนี้จะเจอกับฝ่ายขาวนะครับเป็น สีขาวเป็นสีดั้งนะครับสีดั้งโปรเป็นผู้หญิงด้วยนะครับส่วนอันนึงจะเป็นหนึ่งดั้งนะครับน่าจะเป็นเด็กนะผมว่าใช่ไหม อืมน่าจะเป็นเด็กนะครับ อือโอเคเหมือนน่าจะแบบเพิ่งขึ้นดั้งดั้งโปรใหม่ๆนะครับโอเคครับเรามาดูกันเลยดีกว่าตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่าอันนี้อันนี้คือการล้อมมุมนะครับล้อมมุมด้วยปกติเราก็จะมีล้อมมุมแบบนี้ถูกไหมครับล้อมมุมอย่างนี้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าแบบนี้ก็จะมีขาวก็สามารถที่จะเล่นค้ำบ่าได้นั่นเองนะครับผม
You have a game request.
เพราะงั้นถ้าได้อย่างนี้ปุ๊บก็จะกันเหมือนกับการค้ำบ่านะครับผมแต่ว่าอันนี้สีดำก็จะได้พื้นที่ที่เยอะขึ้นกว่าเดิมก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ก็จะแลกกับการที่มุมถูกเข้าไปบุกได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้พอล้อมมุมตำแหน่งนี้แล้วนะครับตอนเนี้ย จุดสามสี่นะครับก็อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งมาโจมตีนะครับอยากให้ฝ่ายหนึ่งล้อมมุมก็เลือกจะโจมตีก่อนนะครับ อ่าโจมตีก่อนนี้ก็ตามโจปกติครับตามโจนะครับไม่ว่าจะรูปไหนก็แล้วแต่นะครับ รูปนี้ดีที่สุดนะครับผม เพราะว่าหลังจากเนี้ยคือ ตรงพื้นที่ของสีขาวเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบชัดเจนนะครับผมดำสามารถที่จะเล่นหมากต่อเนื่องได้นะครับเล่นนี้ก็ได้นะครับผม เห็นไหมครับเล่นนี้ก็จะเหมือนจะโดนกดขาวก็จะถูกกดดันแล้วนะครับหรือมากก็จะเล่นตำแหน่งนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผม เห็นไหมสมมุติว่าถ้า เราไปเล่นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วขาวเล่นอย่างนี้ดำก็ยังสามารถบุกตรงไหนนี้ได้นะครับเพราะงั้น จังหวะเนี้ยนะครับเขาเลยเรียกว่าโจสกินี้ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันสามารถเล่นได้ มันมีหมากต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับผม อ่ะก็มาต่อเนื่องก็ดูอันนั้นเลยครับ อ่ามาต่อเนื่องรูปที่หนึ่งรูปที่สิบหกนะครับก็ขายของ <laughs> ขายของอีกแล้วนะครับอันนี้ก็ตามปกตินะครับผมเพราะว่ายืนปุ๊บเราก็อยากจะขยายด้านนี้ถูกไหมครับก็ขาวก็มากันโอเคต่อไปก็ได้เซนเต้ของดำนะครับ ทีนี้ดำนะครับผมจุดสามสี่กับจุดดาวนะครับ ถ้าจะต้องโจมตีนะครับผมจุดสามสี่จะเป็นจุดที่โจมตีง่ายสุดนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาตีไหมอ่าโอ้แต่เขาเล่นจุดดาวแฮะ
You have a game request.
จริงๆเขาเล่นจุดดาวตรงนี้คือเส้นสามนะ เส้นสามการเล่นขยายตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อย work ถูกไหมฮะเขาไม่ค่อย work แล้วเพราะงั้นผมว่าคิดว่าถ้าสมมติว่าสีขาวเล่นตำแหน่งนี้ ดำก็น่าจะโจมตีนะครับโจมตีเลยนะครับหรือแม้กระทั่งเล่นแบบนี้ ดำก็น่าจะโจมตีเลยเพราะตรงนี้คือเส้นสามนะครับไม่น่าจะต้องการที่จะมายืนแบบนี้แหละนะครับไม่อยากดีแหละเพราะว่ามันดูแบนอย่างที่บอกครับพอเล่นตรงนี้ได้ปุ๊บก็ยังมีเม็ดนี้เล่นอีกนะครับผมเห็นไหมพื้นที่มันก็ได้ไม่ใหญ่นะครับเองนะครับ โอเคอ่า
You have a game request.
ตอนนี้เขาอยู่เส้นสี่ใช่ไหมครับเส้นสี่ต้องการที่จะปิดพื้นที่ล้อมตรงนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมผมจะเน้นตามพื้นฐานใครที่เคยซื้อชุดของผมไปแล้วก็น่าจะเป็นส่วนใหญ่แล้วเนาะที่ที่เข้ามาดูก็น่าจะซื้อชุดกันไปแล้วนะครับน่าจะดูอันนี้ได้ง่ายขึ้นนะ เราจะดูอันนี้เสร็จแล้วประประกอบกับอันนั้นเนาะประกอบกับอ่ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ดูพื้นฐานนะครับจะเป็นคลิปวิดีโอนะเพื่อนๆสามารถเรียนรู้ขึ้นด้วยตัวเองได้นั่นเองนะครับผม อืมอันนี้ก็ โจมตีนะครับเห็นไหมเล่นโจมตีเลยเห็นไหมครับเพราะว่าเส้นตรงนี้เส้นเราไม่อยากได้พัฒนาตรงนี้อยู่แล้วนะครับผม โอเคเพราะงั้นถ้าสมมติเขาจะมาโจมตีอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าดำก็จะอาจแลกก่อนหรือเปล่านะครับ ต้องบอกก่อนนะเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้มาจากใครเท่านั้นนะครับผมเพราะงั้น อาจจะไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดเนอะนะครับผม อ่านี่ปุ๊บอาจจะโดนโจมตีอย่างนี้นะครับคือเส้นสี่เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่เขาก็เข้ามาบุกได้อะไรได้นั่นเองนะครับ โอ้นี่เขาเลือกที่จะเล่นตำแหน่งนี้เห็นไหมนี่ก็เส้นสี่แสดงว่าเส้นสี่อยากจะปิดตรงนี้ต่อนะครับผมเห็นไหมเส้นสี่ปะทะเส้นสี่แสดงว่าถ้าใครได้เล่นตำแหน่งนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับผม ขาวเล่นก็ใหญ่นะครับพอไหมเพราะเส้นสี่จะมีจุดเปราะบางก็คือเขาสามารถเล่นอย่างเงี้ยได้นั่นเองนะครับ อ่ามานี่ก็เส้นสี่นะครับแสดงว่าถ้าเรายืนตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยขาวก็จะปิดนะครับพอขาวปิดในตำแหน่งเส้นสามเนี่ยมันก็จะสองเม็ดก็ถูกกดดันใช่ไหมครับอาจจะต้องเล่นเม็ดนี้หรือเปล่า แล้วก็อาจจะถูกโจมตีนะต่างคนก็ต่างแลกกันไปนะครับแต่ว่าดำก็ไม่ยอมนะครับแต่ไม่ยอมก็อาจจะต้องโดนหนีบอยู่แล้วนะครับ อืม อ่าหนีบก็อยู่ใน ชุดนั้นเหมือนกันนะครับพื้นฐานเลยนะครับผมก็การหนีบมี นี้ นี้ นี้นี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้จะไม่ใช่การหนีบนะครับแล้วก็ความหมายหรือจุดประสงค์วิธีการใช้นะครับ concept เพื่อนๆใครที่ดูก็ วัดคอนอ่า จำ concept นะครับรูปอะเราไม่เราแทบจะไม่ค่อยได้เจอหรอกครับรูปแบบนั้นนะครับเอา concept เป็นหลักนะครับเห็นไหมเพราะว่าถ้าสีขาวมาโจมตีใช่ไหมครับตอนนี้เขาเปิดนะครับดำก็อาจจะต้องบุกแหละเห็นไหมก็มันก็คือการแลกกันนะครับผม อ่านี่เขาเลือกที่จะปิดเนาะเพราะว่าถ้าคือขาวขาวก็มีทั้งเลือกแบบนี้นะครับเล่นแบบนี้ได้แต่ว่าเรื่องนี้ดำก็จะกระโดด นะครับอันนี้อาจจะล้อมปะ อาจจะกระแทกก็แต่พอกระแทกอย่างเงี้ยจะบอกว่าเออต่อให้อย่างเงี้ยมาปุ๊บขาดำมันก็ยังไม่ได้แค่อ่อนแอนะครับสุดท้ายเดี๋ยวดำไม่มีหมากเม็ดเล่นอะไรอย่างเงี้ยต่ออีกนะครับโจมตีนะครับเพราะงั้นก็ ผมก็ไม่เข้าใจอ่านี่ก็น่าจะต้องกระโดดอยู่แล้วปะโอ้หนีบเลยเหรอ โอ้ถ้าหนีบขาวต่อลงไม่ได้เนาะโดนนี่นี่ปุ๊บแล้วก็เบียดนะครับจะทำให้ไอ้สองเม็ดนี้รอดด้วยนะครับ ขาวก็ไม่อยากขาวก็ไม่กล้าที่จะโจมตีไอ้สามเม็ดนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ได้รอดนะครับผมการการที่เราจะต้อง โจมตีเขานะครับเราจะต้องแข็งแรงก่อนนะครับอันนี้ผมย้ำกับลูกศิษย์ผมหลายๆคนเลยนะครับผม อืม อ่านี้เห็นไหมเชื่อมไม่ได้นะครับ จะกลายเป็นสามเหลี่ยมโง่นะครับนี้ก็จะรอดแล้วนะครับมีห้องด้วยนะครับ อืมอันนี้ก็เลือกยินฮะตรงนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวก็อนาคตก็มีการบุกนะครับอันนี้เลยไม่ใหญ่ผมว่าดำน่าจะเล่นตรงนี้แหละ โอ้ไม่เล่นหรอก็เอาตรงนี้รอดเอานี้รอดเสร็จเอานี้รอดต่อเลย อืม อืมอันนี้ก็ตามโจปกตินะครับ ก็อันนี้เขาเลือกถ้าสมมติว่าสี ขาวเลือกตรงนี้ใช่ไหมครับดำจะเล่นเป็นนี้ครับผม เห็นไหมเล่นนี้ก็ดีกว่าใช่ไหมครับ อ่า
You have a game request.
อันนี้อาจจะต้องกินนะครับเล่นนี้ แบบนี้นะครับเล่นนี้ก็อาจจะโดนเล่นตำแหน่งนี้นะครับผม อืม แม้ถ้ากินปุ๊บก็ปักเสยอย่างนี้ได้นั่นเองนะครับ โอเคนี่เขาเลือกต่อเนาะ อ่านี่ก็เลือกต่อนี่ก็กลายเป็นโจรครับถ้ากับว่าตอนเนี้ย อ่าเม็ดตำแหน่งเนี้ยของสีขาวเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ไกลกับตรงนี้มากเกินไปผมว่าขาวจะต้องรับอีกทีหนึ่งนะครับแต่แต่ถ้ารับก็ช้านะผมว่า แต่ถ้าไม่รับก็จะโดนหนักอะนะครับก็เห็นไหมเนี่ยโดนเลยเห็นไหม ไม่ยอมรับนะครับก็โจมตีนี้ เห็นไหมขาวก็จะโจมตีพยายามล้อมนะครับแต่ว่าไอ้ก้อนนี้ก็ ถ้าสมมติว่าเล่นอย่างเงี้ยนะครับน่าจะโดนตำแหน่งนี้หรือเปล่า เห็นไหมมันก็จะโดนวิกสองกลุ่มปะแต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็เหมือนกันแลกกันไหมอ่ะอืม อย่างเงี้ยหรือว่าเขาเขากะจะคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะรอดได้ง่ายเหรอ หรือว่าเอารอดเป็นกลุ่มๆไปนะครับแต่จริงหมากล้อมอ่ะมันคือการคว้างความแข็งแรงก่อนนะครับ อ่านี่ก็ไป ผลักมาเพื่อชุดรู้สึกจะอยู่ในชุดที่สองนะครับเห็นไหมอย่าผลักเขานะครับ นะไม่งั้นเขาจะดีนะครับผม นี่ก็มาโจมตีและสีดำด้านนี้นะครับ อืม เดี๋ยวนี้ผมจะอธิบายจนถึงแค่ ร้อยเมตรพอนะครับเพราะว่าร้อยเมตรก็น่าสู่กลางเกมแล้วล่ะนะครับผม อันนี้จะ ถ้าเปิดเกมได้ดีอ่ะผมว่ากลางเกมก็น่าเล่นง่ายนะครับอืม นะครับ อืมเห็นไหมในนี้เสร็จปุ๊บก็ขอให้ตัวเองแข็งแรงก่อนนะครับแต่ตัวเราก็มีปัญหาเรื่องแผลตัดนะเนี่ยตัดแล้ว แต่ผมว่าสีขาวดำน่าจะตั้งใจขายมั้งหรือไม่ก็รอช่วยแบบเป็นประโยชน์ที่สุด ส่วนขาวก็นี่ก็วีคแล้วผมว่าตอนนี้สถานการณ์ขาวไม่ค่อยดีนะครับ อืมจมอัตลิเหรอ อือฮึ อันนี้ก็ต้องรับเนาะแผลตัด นะครับอืม โอ้แต่ถ้ามาอย่างนี้มา ถ้ามาอย่างนี้มาผมชอบดำนะแต่ว่า แต่ถ้าดำตรงนี้ตายผมว่าก็เล่นได้แต่ถ้าตรงนี้มันรอดอีกโอ้โหขาวดีกว่าเยอะเลย อืมอันนี้ก็กินซ้ำนะครับ ล้อมแล้วนะครับนี่เขาล้อมเนาะ เออแต่ที่จริงพอเป็นผมผมอาจจะเล่นตำแหน่งนี้นะ แล้วถ้าเขาอยากจะปล่อยก็ดันให้ผมไปอย่างนี้ก็ดีกว่า ตอนนี้ผมไม่ครับคือผมไม่มั่นใจว่าเขาเล่นเม็ดนี้มา ต้องการอะไรจากข้างหลังตรงนี้นะครับอืม แต่คิดว่าน่าจะล้อมก่อนไหมเพื่อพื้นฐานล้อมก่อนอ๋อล้อมเสร็จแล้วก็ค่อยปิด เห็นไหม เห็นไหมมีเม็ดนี้ด้วยเห็นปะในหรือว่าเขาเล่นเม็ดนี้เพื่อเล็งตรงอย่างนี้เหรอ ตอนแรกผมเข้าใจว่า ถ้าสมมุติว่า เราเล่นอย่างเงี้ยเขาดันมาอย่างเงี้ย อ๋อ อาจจะเสียเซนหรือเปล่า ใช่ไหมอาจจะเสียเซนหรือเปล่า อืมฮึอาจจะเสียเซน เสียเซนหรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่านะครับเพราะงั้น การเล่นหมากล้อมก็ต้องพยายามเซนเต้ไว้นะครับเซนเต้นี่สำคัญนะเซนเต้นี่เหมือนเหมือนขุมทรัพย์เลยนะครับสมมติเล่นนี้ปุ๊บเขาเล่นอย่างนี้ต่อ เนี่ยเราก็จะโจมตีต่ออีกทีหนึ่งเห็นไหมอย่างนี้เราก็จะได้ใหญ่ขึ้นด้วย ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยครับเห็นไหมมันมีตำแหน่งนี้เล่นนะครับที่เพราะงั้นการเล่น โจสกิอะล่างตรงเนี้ยดีที่สุดแล้วนะครับ โอเคนี่ก็กลายเป็นรูปหนึ่งเนาะ ถ้าใครอยากรู้นะครับวิธีการเล่นหลายๆแบบนะครับมันไม่ได้มีแค่แบบนี้แบบเดียว <laughs> ก็ บางต่อเนื่องนะครับผม <laughs> เพราะว่าผมก็จะเน้นในการรีวิวเกมโดยที่เอาพื้นฐานนั้นมาใช้นะครับเพราะว่า ไม่ค่าเอาไอ้มันละเอียดเยอะๆเลยผมว่าเดี๋ยวอาจจะนานไปนะครับ อ่าแต่เขาก็น่าจะได้กำแพงแล้วจบด้วยกำแพงไงว่าเขาเอากำแพงมาโจมตีแต่โจมตีเนี่ยผมว่าเนี่ยเขาเล่นเนี่ยก็รอดแหละนะครับ เออ เอานี่น่าจะเล่นแบบนี้เลยเหรอสร้างตรงนี้ด้วยนะ นะครับ ถ้าตรงนี้มาปุ๊บผมว่าตรงนี้หนึ่งเม็ดเริ่มอันตรายแล้วนะครับผมว่าหนึ่งเม็ดต้องหนีก่อนนะครับ โอ้ไม่หนีด้วย ยืนเหรอผมว่า ตรงนี้ดำอาจจะเพราะว่าตรงนี้ขาวแข็งแรงแล้วต่อให้ดำรับก็ ขาวจะได้เซนนะนะผมว่าน่าจะโจมตีเราปะอืม อืมเอาตรงนี้แข็งแรงก่อนใช่ไหม อืมอันนี้คือต่างคนเห็นไหมโดนโจมตีแล้ว คือผมเนี่ยผมไม่เข้าใจนะถ้าเป็นผมก็จะยิงอย่างนี้นะ อืม หรือว่าเขาเล่นเม็ดนี้ มาเพราะว่าอยากจะเล็งเรื่องการตัดตำแหน่งนี้เหรอ น่าจะเป็นไปได้นะ อือฮึ อืมอันนี้โดนสวนนะครับเพราะว่าอันนี้ตัดมาก็อาจจะไม่อยากแต่ถ้าเรา เชื่อมผมว่าเชื่อมมันก็จะมีประเด็นที่จะทำอะไรตรงนี้ได้นะ แต่ตรงนี้อาจจะเซนเต้ก่อนนะครับ แลกกับเซนนี่กับเซนเต้ อือฮึ อืม แต่ว่าตรงนี้ผมว่าสถานการณ์ขาวไม่ค่อยดีนะ เนี่ยดาวและดำได้ปิดตรงนี้แถมเซนเต้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเห็นไหมได้ เล็งกินจริงๆด้วย แต่เล็งกินจริงๆอ่ะตอนเนี้ยนะครับกำแพงของขาวก็ <laughs> ผมว่ามันมันไม่ได้แข็งอ่อนมันไม่ได้แข็งแรงนะครับอย่างนี้ผมว่าถ้าเป็นผมเนี่ยอาจจะเล่นอย่างเงี้ยเพื่อปิดล้อมแล้วก็โจมตีไปในตัวนะครับหรือว่าจะเล่นนี้ก็ได้นะครับ คือดันให้ขาวตรงนี้อ่อนแอก่อนเดี๋ยวพออ่อนแอปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะมาทำให้เราปิดพื้นที่ตรงนี้เองนะครับ อืมอันนี้เหรอปุ๊บ อืม โอ้เมนี่โอเคนะเนี่ยเมนี่คือเล่นนี่ก็จะโดนตำแหน่งนี้นะครับ แบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะแต่แบบนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่เปล่า ต่อลงเหรอ เชื่อมเหรอ อือฮึ แล้วก็เชื่อมแบบนี้เหรอ อืม สองผมกำลังดูอยู่ว่าลมหายใจพอป่ะเนี่ย ถ้ากินปุ๊บเล่นนี่เหรอ แบบนี้เหรอ กิน โอ้ลมไม่พอขัดหนึ่งลมอืมอุ้ยดำโหดนะเนี่ย อันนี้มีประเด็นอีกปะเนี่ยโชะ อ๋อไม่มีมันมันมันน่าจะตายอยู่แล้วนะครับนี่น่าจะ อ๋อทำไมต้องรับอ่ะ เออไม่ต้องรับแต่ว่า แต่ไม่ต้องรับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าเป็นผมต้องเล่นนี้หรือเปล่า ทำลายหรือไม่ก็ ต้องก็ต้องทำให้ตรงนี้มันรอดแล้วอ่ะนะครับ เนี่ยเล่นนี้เราก็มีอัตลิใช่ไหม เนี่ยแล้วก็อาจจะอะไรอ่ะสักอย่างหนึ่งอะตัดปะ หรือเล่นนี่โดนจะโดนอะไรอ่ะ
You have a game request.
นี่เหรอ อ๋อ มันจะเป็นโค้อดีใช่ป่ะนี่เขาคือเขาเลยกันโค้ไป โอ้โหแต่ดำเล่นนี่ใหญ่มากนะ จริงๆเวอร์เลยตอนนี้สถานการณ์เนี่ยดำโคดีเวอร์เลยป้องกันตรงนี้แถมอันนี้ยังไม่อ่อนแออ๋อแต่มีมิดโขเชื่อมตรงนี้เนาะ อืมโอ้โหโจมตีต่อครับ อืม โอ้โหสมมติว่าถ้าเขากินนี่ใช่ไหม โดนนี่นะเนี่ยเดี๋ยวนะโดนนี่นะเนี่ย นี่นะเนี่ยนี่นะเนี่ยนี่นะเนี่ยแล้วตัดนี่นะเนี่ย โอ้โห นี่คือสีดำวางแผนไว้แล้วนะครับแต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้นะครับขาวนี่หนักมากนะครับเพราะว่าการคุมเกมของดำ ดีกว่าเยอะเลยนี่ครับนี่ได้แต้มนี่ขายไปเห็นปะหลายๆครั้งเราก็ยอมขายก็ดีกว่าไปช่วยหมดเลยนะครับผม โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ เอาพื้นฐานนะมาดูของเกมโปรกันว่าเขาจะใช้พื้นฐานในการเล่นยังไงนะครับแต่บางทีโปรอาจจะ คิดอะไรที่เยอะกว่านั้นนะครับแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในหลักในการพื้นฐานนั่นแหละนะครับถ้าเราเอาอันเนี้ย หาจุดเนี้ยแล้วไปทำความเข้าใจเกมโปรผมว่าไม่ได้ยากเลยนะครับผมแต่ต้องผนวดกับการอ่านหมากให้แม่นด้วยนะครับผมโอเคครับครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
You have a game request.